รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเรททอทหาร
สวัสดีครับ สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการนิทานอาเซียน รายการนี้นะจ๊ะจัดทำโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ นี่ตอนฮะ ตอนนี้นะครับน้องๆอีกหน่อยเนี่ยเราจะต้องกลายเป็นอาเซียนนะ ฉันถามนายจริงๆเลยต้น หน้าตาอย่างนายจะไหวเหรอครับภาษาอังกฤษเนี่ย โอ้โหอันนี้เขาเรียกสบประมาทกันนะครับน้องๆ <laughs> ทำไมครับเอ้าพี่ต้นไม่อยากจะบอกนะครับว่าตอนที่พี่ต้นเรียนเนี่ยนะตอนอยู่มหาลัยเนี่ยนะครับวิชาที่พี่ต้นเรียนไม่เก่งคือภาษาไทยพี่ต้นจะนั่งอยู่หลังห้องเลยนะครับเพราะว่าเรียนไม่เก่งครับแต่ว่าพอวิชาภาษาอังกฤษเป็นยังไงโอ้โหนั่งแถวหน้าสุดเลยครับโอ้โห แสดงว่าเก่งอ๋อไม่หรอกครับภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาเขาถามเขาจะถามจากข้างหลังมาข้างหน้าครับพอมาถึงพี่ต้นหมดเวลาพอดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฮะแล้วหัวเราะด้วยนะเนี่ยเอ้า อาจจะดูไม่เก่งครับแต่ว่าหลังจากนั้นพี่ต้นก็อ่านหนังสือนะครับเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนี้พี่ต้นก็เลยพูดได้แล้วครับน้องๆถ้าเราอ่านหนังสือนะครับเราก็จะสามารถที่จะทำได้แหละแต่เราต้องฝึกฝนด้วย เฮ้ยแต่ว่า อยากจะถามนิดนึงนะครับว่า ภาษามาเลเซียเนี่ยนะครับ พี่ตาโตนภาษามาเลเซียเนี่ยเขาใช้ภาษาอะไรเป็นภาษาราชการครับ สำหรับประเทศมาเลเซียนะเขาก็จะใช้ ภาษามาเลเซียนี่แหละจะเป็นภาษาราชการนะแล้วเวลาเขาทักทายกันเนี่ยเขาก็จะยื่นมือทั้งสองข้างนะสัมผัสกันเรียกว่าสลามเป็นการทักทายตามหลักอิสลามนะจ๊ะยกเว้นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาก็จะไม่ให้สัมผัสมือกันนะจ๊ะ หลังจากทักทายกันแบบมาเลเซียแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปฟังนิทานสนุกๆกันต่อเลยดีกว่าครับโอ้โห เยี่ยมเลยอ่ะเรื่องอะไรเหรอครับเป็นเรื่องของกระจงหัวใสกับเสือเซ่อซ่าครับแล้วก็ไปพบกับน้าต๋อย เซมเบ้เหมือนเดิมนะครับและหลังจากนั้นครับน้องๆเตรียมกระดาษกันด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไปพบพี่ปอมในช่วงของกระดาษพับรับอาเซียนกันเลยโอ้โหเราจะช้ากันทำไมล่ะจ๊ะไปชมนิทานเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยครับ มาพับกระดาษกัน
ตลกเฮฮานิทานอาเซียนมาแล้วครับ ตลกเฮฮานิทานมาเลเซียนะครับวันนี้เสนอเรื่องกระจงหัวใสกับเสือเซ่อซ่า กาละครั้งหนึ่งมีกระจงน้อยเจ้าปัญญาตัวหนึ่งกำลังออกหาอาหารอย่างเช่นทุกวัน ขณะนั้นนั่นเองมันเจอกับเสือหิวโซตัวหนึ่งเข้าโดยบังเอิญโอ้ยหิวเหลือเกินไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้วโอ้เฮ้ยนั่นมันเจ้ากระจงนี่นะ เจ้าจงมาเป็นอาหารให้ข้าซะดีๆเจ้ากระจงน้อยว้า เสือคำรามเห็นฟันแหลมเลยครับกระจงน้อยตกใจจึงแกล้งพูดขึ้นว่า
เอ้ยข้าคงเป็นอาหารของท่านไม่ได้หรอกครับท่านพญาเสือ เพราะว่าพระราชานะรับสั่งให้ข้าดูแลขนมพุดดิ้งตรงโน้นห้ามใครมากินครับ นู่นไงนู่นไงนู่นไง
ว่าแล้วมันก็บุ้ยบ้ายปากไปทางบ่อโคลนใกล้ๆครับ งั้นเหรอโอ้ยขนมพุดดิ้งโอ้โหของนอกด้วยนะเนี่ย <laughs> ข้าก็อยากจะชิมขนมพุดดิ้งเหมือนกันนะเฮ้ยงั้นขอข้ากินนิดหนึ่งได้ป่ะฮะเจ้าเสือรบเร้าครับ
เอ้ยไม่ได้หรอกครับ
กระจงน้อยทำท่าทีปฏิเสธ แต่ไม่นานก็ยอมตามที่เสือขอและหลอกล่อว่าตนจะต้องวิ่งไปให้ไกลก่อนเพื่อไม่ให้สัตว์อื่นคิดว่าตนละเลยต่อหน้าที่
ได้ไหมครับ
ได้ ว่าแล้วกระจงน้อยก็วิ่งจั่นหายไป เสือได้ทีก็กระโจนกัดโคลนในบ่อทันทีขนมพุดดิ้งจ๋าเสือมาแล้วจ้าวาบ เฮ้ยบุ๋ยเผื่อตุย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 แต่แล้วมันก็ต้องคายทิ้งแทบไม่ทันครับโอ้ยมันหลอกกินโคลนไม่ใช่ขนมพุดดิ้งนี่นะมันโกรธจัดครับรีบวิ่งตามล่าหากระจงน้อยจนพบครับน้อยเจ้ากระจงมานี่เฮ้ยครั้งนี้เจ้าจะต้องเป็นอาหารของข้าแน่ๆเจ้ากระจงน้อยเอ๋ยหน่อยหลอกข้าดีนักเสือคำรามกึกก้องครับ
ช้าก่อนจะโตมาเตะ
โอ้ยภาษาอะไรวะเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่น <laughs> นี่คืองี้ครับข้าคงเป็นอาหารของท่านไม่ได้หรอกครับเพราะพระราชารับสั่งให้ข้าดูแลกลองใบนั้น
กลองอะไร
คือพระราชาบอกว่าห้ามใครมาตีนี่ไงครับ
ว่าแล้วมันก็บุ้ยปากไปทางรังต่อบนต้นไม้ใกล้ๆครับไหนไหนกลองของแกวะเนี่ยฮะ
นั่นไงครับบนต้นไม้ครับ
เอ้ย งั้นเหรอ ข้าอยากลองตีกลองของพระราชาดูสักทีอ่ะขอตีนิดหนึ่งได้ป่าเจ้าเสือรบเร้าครับ
เอ้ยมันจะดีเหรอครับมันจะดีเหรอครับแม่
ดีสิ กระจงทำท่าทีปฏิเสธเช่นเดิมครับแต่ไม่นานก็ยอมตามที่เสือขอแล้ววิ่งจ้นหายไปอีก เสือจึงวิ่งเข้าไปตีรังต่อทันทีเพราะคิดว่าเป็นกลองครับเอาละขอสักป้าบละ นี่นะเปรี้ยงก็ให้อ้าวอะไรออกมาเนี่ย ว้ายตัวต่อ <laughs> ครู่เดียวเท่านั้นเองครับตัวต่อมากมายก็รุมต่อยเสือจะต้องวิ่งหนีไปอยู่ในน้ำครับเอาละกระโดดน้ำก่อนนะฉันไม่อยู่แล้วโครม เจ็บใจนักเจ้ากระจงเอ้ยต้องตามล่ามันอีกสักครั้งหนึ่งเจ้ากระจงเจ้าอยู่ไหน อยู่นั่นเองและแล้วเจ้าเสือก็ตามล่ากระจงน้อยจนพบอีกครั้งครับเอาละ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปอีกแล้วเป็นครั้งที่สามเหือตายซะเถอะ
อย่าเพิ่งครับท่านเสือครับ ข้าคงเป็นอาหารของท่านไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพระราชารับสั่งให้ข้าดูแลเข็มขัดเส้นนี้ครับห้ามใครมาใส่ครับ
ว่าแล้วมันก็บุ้ยปากไปทางงูเห่าที่นอนหลับขดอยู่ใกล้ๆครับ
นั่นไงครับกองนั้นไง
เฮ้ยขอข้าใส่หน่อยเถอะนะเจ้าเสือรบเร้าครับกระจงก็ทำทีปฏิเสธเช่น
เคยครับมันจะดีนะครับก็ได้ก็ได้ก็ได้
แต่ไม่นานมันก็ยอมตามที่เสือขอและก็วิ่งจ้นหายไปอีกครับ เสือสบโอกาสรีบเข้าไปดึงงูยืดออกมาพันรอบตัวครับมานี่เจ้าเข็มขัดง่า เพราะคิดว่าเข็มขัดนี้คือเข็มขัดที่ดีของพระราชาครับงูเห่าเมื่อถูกยืดตัวออกก็ตกใจตื่นครับมันจึงรัดเฮ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วก็ฉกเจ้าเสือจนสิ้นลมครับ
เฮ้ยนี่นะก็ฉกหน่อยโอ้ย ลงกลางหัวพอดีเลย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยพิษงูพิษงูเข้าหัวใจแล้วโอ้ยเดสมอเล่ตายเจ้ากระจงน้อยแอบดูอยู่ก็มีความสบายใจเมื่อเห็นเจ้าเสือนั้นตายไปและตอนนี้มันก็มีความสุขที่จะหาอาหารอย่างสบายใจ
สวัสดีครับน้องๆ พบกับช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมอีกแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาพับ เสือกันนะครับ เป็นหน้าเสือน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง พับไม่ยากครับตัวนี้ เริ่มจากที่เรามีกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ1แผ่นเหมือนเช่นเคยนะครับ เราก็จะเริ่มต้นโดยการพับครึ่งนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นก็พับครึ่งเจ้าสามเหลี่ยมตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้กางออก พับมุมนะครับที่อยู่ทางด้านบนลงมาหามุมทางด้านล่าง คราวนี้เราจะพับหูของเจ้าเสือตัวนี้นะครับ พับหูของมันขึ้นไป นะครับแต่ไม่ต้องขึ้นไปมากนะครับ ขึ้นไปให้เลยขอบ เลยขอบด้านบนนี้ไปนิดหน่อย จากนั้น เราก็ พับเก็บมุมด้านข้างเข้ามา พับเก็บมุมด้านข้างเข้ามานะครับ แล้วก็พับเก็บ มุมด้านบน ลงมา จะลงมาเยอะหรือลงมาน้อยก็ได้นะครับ แล้วแต่น้องๆได้เลย ทีนี้พลิกกลับด้าน นะครับสำหรับจมูกของเสือเราก็พับ นะครับ พับกระดาษแผ่นแรกนะครับขึ้น แล้วก็พับเจ้ามุมแหลมนี้ลง ส่วนกระดาษแผ่นหลังนะครับเราก็พับซ่อนเก็บไปไว้ด้านใน แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ ตกแต่งใบหน้า เสือของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสือ น่ารักน่ารัก นะครับสไตล์พี่ปอม ก็หวังว่าน้องๆก็คงจะชอบพับเสือนะครับ แบบนี้ แล้วก็พบกันใหม่นะครับกับกระดาษพับรับอาเซียนใน สัปดาห์หน้า
โอ้โหเป็นยังไงบ้างจ้าน้องๆกระจงเจ้าตัญญาสนุกมากเนาะโอ้ยที่สุนทงนะก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงเราจะได้มีสติปัญญาดีแต่กระจงดั้งเนาะ ที่บอกเลยนะจ๊ะว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีสติปัญญา ดดีเหมือนกระจงนะจ๊ะน้องๆก็แค่อ่านหนังสือเยอะๆเพราะการอ่านนะจ๊ะน้องๆจะทำให้เรามีความรู้แล้วก็เสริมจินตนาการเมื่อเรามีตัณหาเนี่ยเราก็จะสามารถเอาความรู้ไปแก้ตัณหาได้ด้วย แล้วการฟังนิทานเนี่ยนะครับก็เป็นการเสริมจินตนาการด้วยหรือเปล่าครับพี่ตาโปนครับโอ้ยอันเนี้ยใช่เลยจ้ะโอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะครับพี่ต้นว่าเดี๋ยวเราไปชมนิทานกันต่อเพื่อเสริมจินตนาการกันต่อเลยดีกว่าครับจะเป็นเรื่องอะไรครับเป็นนิทานปั้นฝันนะครับเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแมวแล้วก็อย่าลืมครับเราจะไปหัดตั้นแนวกับที่เอ็ดกันโอ้ยจำได้ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยครับ ตัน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 
เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแมวณชายป่าแห่งหนึ่งสุนัขจิ้งจอกกับแมวเหมียวบังเอิญมาพบกันเจ้าแมวได้ยินกิตติศัพท์ของสุนัขจิ้งจอกมานานว่าเป็นสัตว์ที่เฉลียวฉลาดสามารถเอาตัวรอดในป่ากว้างได้เก่งนัก มันจึงร้องทักทายสุนัขจิ้งจอกอย่างชื่นชม โอ้ ท่านสุนัขจิ้งจอก ข้าช่างโชคดีซะจริงที่ได้พบเจอท่านในวันนี้ ท่านช่วยสอนวิธีหลบหลีกศัตรูให้ข้าสัก 2-3 วิธีจะได้ไหมท่าน เจ้าสุนัขจิ้งจอกได้ยินแมวเหมียวทักเช่นนั้นก็เดินยืดอกเข้ามาพร้อมกับคุยโวว่า วิธีการเอาตัวรอดนั่นเหรอโอ้ยข้ามีเป็นร้อยวิธีแล้วแต่สถานการณ์พูดทั้งวันก็ไม่หมดหรอกจะบอกให้ เจ้าแมวเหมียวได้ยินก็ยิ่งชื่นชมโอ้ดีจังเลย ข้ามีแค่วิธีเดียวใช้กับทุกสถานการณ์เลย พูดไม่ทันขาดคำ ก็ได้ยินเสียงหมาล่าเนื้อฝูงหนึ่งวิ่งกรูกันมาทางสัตว์ทั้งสอง ทันใดนั้นเจ้าแมวเหมียวก็รีบกระโดดหนีขึ้นต้นไม้อย่างรวดเร็วนี่ละคือวิธีของข้าแล้ววิธีของท่านล่ะ สุนัขจิ้งจอกมัวแต่คิดถึงวิธีการต่างๆนานาที่มันรู้แต่ไม่ทันซะแล้วฝูงหมาล่าเนื้อเข้ามาประชิดตัวซะแล้วอ้ายงับ เจ้าสุนัขจิ้งจอกหนีไม่ทันมันจึงถูกหมาล่าเนื้อทั้งฝูงรุมกัดถึงจนถึงตาย เจ้าแมวแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าสุนัขจิ้งจอกที่มันชื่นชมจะจบชีวิตลงอย่างง่ายดายเช่นนี้ เนี่ยเหรอผู้ที่มีความรู้มากมายหลายร้อยวิธี แต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้สักวิธีเดียวเพื่อเอาชีวิตรอดได้โอ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีความรู้มากมายนั้นไร้ค่าหากไม่รู้จักนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์
สวัสดีครับพบกับพี่เอฟในช่วงปั้นฝันนะครับวันนี้พี่เอฟจะสอนน้องๆปั้นแมวกันนะฮะ ก็เป็นแมวจากในเรื่องนะครับ นี่เลยส่วนประกอบก็คือ มีส่วนลำตัวนะครับหัว ขาสี่ข้างครับมีหูนะฮะหูแหลมๆเป็นเอกลักษณ์ของแมวนะฮะ แล้วก็ มีหาง นะครับสำหรับแมวของพี่เอฟนะครับก็จะมี ลักษณะเด่นก็คือมีลายนะครับเป็นลายสีเข้มๆนะฮะ มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็พี่เอฟได้ เตรียมลายของส่วนหัวแปะให้น้องๆดูนะครับ3เส้นอย่างนี้นะฮะ จะแปะไปที่ ตรงหน้าผากเลยนี่เลย ครับด้านบนหัวนี้นะครับ ก็ค่อยๆวางให้ได้ตำแหน่งนะฮะ ค่อยๆกดนะครับให้แบนลง ต่อไปก็อีก2เส้นนะครับ อย่ากดแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะบี้จนเสียรูปนะฮะค่อยๆกดครับ เส้นสุดท้ายแล้ว เอาละครับเปียบก็ได้ลายบนหัวแมวแล้ว ต่อไปมาประกอบส่วนอื่นๆเลยครับก็ เป็นส่วนปากละกันนี่นะครับ ติดลงไปเลยครับตรงกึ่งกลางครับ คล้อยมาทางด้านล่างหน่อยนี่นะฮะ จมูกครับ ต่อไปเป็นส่วนหูนะฮะ นี่นะครับเล็งให้ตรงกันนะมองจากด้านบนก็ได้นะครับจะสะดวกกว่านะฮะ โอเคครับค่อยๆจับกดลงไปให้แน่นนะฮะ ต่อไปติดตาครับ ตาขาวมาแล้วปึ๊บ ครับกดลงไปครับ ถ้าน้องๆมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันติดยากจังเลยจะแกะชิ้นส่วนบางชิ้นออกก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้เรา ติดชิ้นส่วนอื่นๆได้สะดวกนะฮะ ข้อดีของดินน้ำมันนะครับก็คือสามารถถอดชิ้นส่วนบางชิ้นออกมาก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยแปะกลับเข้าไปใหม่ เอาละครับได้หน้าน้องแมวแล้ว พักไว้ก่อน ต่อไปก็ประกอบ ตัวนี้เพียปั้นเป็นน้องแมวแบบว่า หมดแรงนะครับเกาะต้นไม้หนีสุนัขนานไปหน่อยเขาก็จะนอน แผ่หมดแรงนะฮะ นี่เลย เราก็ไม่ต้องดามขากันนะครับ หางนะครับ จะมีลายเหมือนกัน พี่ก็จะสอน น้องๆนะฮะทำเป็นลายทำเป็นเส้นนะครับสีเข้มมาพาดเอาไว้นะสัก2เส้นก็พอครับ ห่อครับ ค่อยๆกดให้แบนลงนิดๆนะครับ จากนั้นก็เอามาคลึงกับพื้นครับ นะครับใช้นิ้วค่อยๆคลึงกับพื้นนะครับ ลายที่นูนๆอยู่เมื่อกี้ครับก็จะแบนลงนะครับก็จะเป็นผิวที่ เกือบจะเรียบเสมอกันแล้ว อย่างนี้จะดูสวยกว่า นะครับอ้าวก็ไปติดเลย ดัดให้งอนิดนึง มาเลยส่วนหัว กรอบติดเข้าไปที่ด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ ให้เป็นแมวนอนแผ่อย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ
ช่วงแจกนิทานดีๆมาละจ้าน้องๆจ้า โอ้โหนี่พงดูดีใจเป็นพิเศษเนาะอันแน่นอนครับเพราะช่วงนี้นะจ๊ะก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเอานิทานดีๆมาแจกให้น้องๆดีๆกันโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะโอ้โหงั้นไปดูกันนะครับว่านิทานเล่มแรกที่เราแจกเป็นเรื่องอะไรครับถ้าพร้อมแล้วติ้งนี่เลยครับเป็นเรื่องของวรรณคดีก่อนนอนครับเรื่องนาง12ครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับเอ้าเล่มที่2ติ้งนี่ เรื่องก้าวทันอาเซียนครับก็จะรวมทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับอาเซียนที่คนไทยต้องรู้นะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ MIS มากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับอ้าวเราไปดูเล่มที่3กันเลยจ้ะติ้ง นี่เลยครับเป็นเรื่องเจ้าแมงมุมอ้วนนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Pass at Kid มากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะดูเล่มที่4กันติ้งนี่ครับเล่มที่4นะครับเป็นเรื่องนักปั้นน้อย3นะครับเป็นเรื่องครอบครัวแล้วก็คนรอบตัวแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับกติกาง่ายๆจ้ะทัดกระดาษนั่งนะจ๊ะเพราะว่าอยากให้น้องๆทุกคนได้ฝึกทัดกระดาษกันทัดเป็นรูปสัตว์อะไรก็ได้นะจ๊ะถ้าชอบใจแจกกันไปเลย แล้วก็อย่าลืมจ้ะที่อยู่ของเราติดต่อที่ไหนครับข้างล่างนี้จ้าข้างล่างนี้นะครับก็เขียนกันมาได้นะครับแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมครับมาพูดมาคุยกันได้นะครับมาพูดมาคุยกันนะครับแล้วก็มาดูว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างดูนิทานแล้วเราเป็นยังไงได้อะไรกันบ้างมาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีของรางวัลมอบให้เฮ้ยอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะ เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าเย้ เขียนมาเยอะๆนิทานเราแย่เลย ตัวอย่างตอนต่อไป นิทานเกี่ยวกับประเทศเมียนมา เรื่องไอ้ขุนใส่โอ้โห ชื่อเรื่องน่าชมดีนะจ้าน้องๆจ๋าแล้วก็ตามติดกันด้วยกระดาษทัดรัฐอาเซียนเราจะได้ทัดนกยุงกันโอ้โหนกยุงนกยุงนกยุงแล้วก็ตามได้ชมนิทานกันอีกนะจ้าในเรื่องหนูนากัดพังพรโอ้โห จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนูเจอกับทางทอนน่าสนุกน่าสนุกน่าสนุกแล้วก็ช่วงสุดท้ายเราก็ยังได้ลืมนะจ๊ะดินน้ำมันเอามาตั้นกันให้สนุกช่วงของตั้นสันเราจะได้ตั้นทางทอนกันติดตามกันได้ในตอนหน้า อย่าทราชนกันนะจ๊ะ <laughs>